วันนี้ลูกค้าก็มาพร้อมกับเจ้านินจาพันนำเข้ามาเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ลูกค้าบอกว่าอยากได้ลื่นๆแรงๆ ช่างของเราก็แนะนำตัวนี้ไปเลยดีครับ Liqui moly 10W-50 Street race น้ำมันเครื่องขวัญใจสายซิ่ง ได้รับการไว้วางใจจากรายการแข่งระดับโลกอย่าง Moto2 และ Moto3 ซึ่งข้อดีของตัวนี้ก็เยอะแยะเต็มไปหมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการช่วยยืดอายุการใช้งาน หล่อลื่นแบบเต็มระบบ รองรับรอบเครื่องยนต์ที่สูงๆ ได้แบบสบายๆเลย ลูกค้าส่วนใหญ่บอกว่าเปลี่ยนไปแล้ววิ่งดีขึ้น อัตราเร่งดีขึ้น ก็ถึงว่าทำไมสายซิ่งถึงชอบนักหนา และลูกค้าก็เปลี่ยนพร้อมกับกรองน้ำมันเครื่อง Full Laser หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลย ซึ่งเจ้าตัวเนี้ยมีหน้าที่ในการดักจับสิ่งสกปรกไม่ให้เข้าไปในเครื่องยนต์ แต่ก็มีผู้ขับขี่หลายคนมองข้ามตรงนี้ไปนะครับ ถ้าขาดการดูแลเนี่ยอาจจะทำให้เครื่องยนต์มีปัญหาได้เลยนะครับผม และทั้งหมดนี้เราก็เปลี่ยนโดยทีมช่างมืออาชีพของ Motofiix เองเลยนะครับ อยากเจ๋งอยากแจ๋วอยากแรงเหมือนเจ้านินจาพันคันนี้ ก็เรียนเชิญทุกท่านเข้ามาที่ Motofiix ตอนนี้มีให้บริการถึง 3 สาขาแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถนนจันทร์ เอกชัย 34 หรือซอยสุขุมวิท 71 หรือใครที่ไม่สะดวกมาหน้าร้านเนี่ยก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ Motofiix ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับผม